การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ด้ายแดง แรงอธิษฐานรัก อี พี ที่สอง แก้ว เป็นยังไงบ้าง วันนี้หล่อนขายของมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณพี่ทันรักใคร่ชอบพอมัน ฝันไปเถอะ คุณพี่ทันเป็นผู้ชายคนเดียวที่คู่ควรกับฉันในละแวกนี้ ฉันไม่ยอม
คุณทันนี้เอง วันนี้ไม่ได้มีอันธพาลที่ไหนมาวุ่นวายหรอกค่ะ ทำอย่างไรได้ล่ะ ก็ฉันเป็นห่วงหล่อนนะแก้ว ฉันจะคอยแวะเวียนมาบ่อยๆ
ฉันโตมากับคุณพี่ คู่ควรกับคุณพี่ทุกอย่าง แต่คุณพี่ตาต่ำไปมองนางแม่ค้าตลาดน้ำเนี่ยนะ
นี่มันอะไรกันคะ แม่นายนภา
หลักฐานที่หล่อนชำระค่าเช่าที่ตลาดน้ำของฉัน ฉันทำลายทิ้งไปหมดแล้ว ฉันใส่ความหล่อนได้ ถ้าไม่อยากติดตาราง ใส่หัวไปเสีย
แม่นายทำแบบนี้กับฉันทำไมกัน
ก็หล่อนไม่ดูเงาตัวเอง มายุ่งกับผู้ชายของฉัน ค่ะ คุณพี่ทัน
พี่ได้ยินที่น้องพูดทั้งหมด พี่ไม่คิดเลยนภาว่าน้องจะเป็นคนแบบนี้ พอกันที อย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีก พี่จะแต่งงานกับแก้ว
ไม่ ไม่นะคะ ไม่จริง ได้ จะรักกันก็รักกันไปเสียเถอะ รักกันเสียให้พอ แม้คุณพี่เขาจะไม่ได้รักฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมให้แกมีความสุข ฉันขอสาปแช่งหล่อนนางแก้วตา แกจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการสูญเสีย ไปชั่วอสงไขยเวลา และเมื่อใดที่แกได้พบเจอคุณพี่ทันอีกครั้ง เมื่อนั้นจะมีฉันเป็นขวากหนาม
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าด้ายแดงผูกพันหัวใจเราไว้ แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราจะพบกันในที่สุด เดินผ่านคืนและวันมันเนิ่นนาน ตามหาคนที่เป็นดังฝัน และเมื่อได้พบเธอในสักวัน หัวใจฉันจึงรู้ว่าใช่ ด้ายแดงนั้นนำพาให้เจอกัน คู่แท้ที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มีอะไรจะพรากเราไป
ฝันร้ายนี่ มันตามมาหลอกหลอนฉันอีกแล้ว เกี่ยวข้องกับการที่ฉันเป็นแบบนี้สินะ ผู้หญิงคนนั้นผูกใจเจ็บเหรอ การสอบเข้าโรงเรียนประจำนั่นเราต้องทำให้ได้ เราอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องน้องสาวเราที่เสียชีวิตไปอ่ะ พี่ไม่ยอมหรอกน้องสาวพี่จะต้องไม่ตายฟรี ผู้หญิงคนนั้นก็มาสอบเข้าที่นี่เหรอแล้วทำไมเราต้องดีใจที่ได้เจอเธอด้วย บ้าจริงใจเต้นจริงเฉยนั่นเด็กนะตัวฉันน่ะอยู่มาตั้งนานหรือว่าเพราะว่าเป็นคู่แท้ บังเอิญเจอกันจนได้สินะวันนั้นที่ผมเอ็ดไปผมขอโทษเดี๋ยวผมจะไปส่งที่ป้ายรถเมล์ให้ ไม่หรอกฉันนี่แหละที่ผิดก็ฉันทะเลอะทะล่าเดินออกไปนี่นา ผมธันวา ส่วนฉันแก้วตา
ขอต้อนรับเข้าสู่การศึกษาใหม่นะครับ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนประจำชั้นนำของเมืองนี้
<laughs> ก็น่าละเนอะนภา โรงเรียนเนี้ยมันมีแต่ชนชั้นสูง ไม่รู้จะเปิดระบบทุนขึ้นมาทำไม เอาหน่าน้ำใส นักเรียนทุนทุกเทอมน่ะ ก็ถือว่าเป็นของเล่นสำหรับพวกเรา ทำไม มีอะไรเหรอนภา น่ะ น้ำใส นักเรียนทุน ผู้ชาย คนนั้นน่ะ เป็นข้อยกเว้นนะ โหย อะไรกันนภา ไม่สนุกเลย พวกนั้นยังไงก็ควรถูกแบ่งแยก ผู้ชายคนนั้น ฉันถูกชะตามาก เขาทำให้ฉันใจเต้น แต่แม่คนนั้นนั่นสิ
เรื่องจริงเหรอเนี่ยเจ้าหล่อนลักษณะคล้ายกับผู้หญิงในฝันเราเลยคงจะไม่ง่ายซะแล้ว
โอ้ย ไอ้ทันเอ้ย ไม่น่ามาแอบงีบเลย แล้วก็ซุ่มซ่ามทุกที เมื่อไหร่จะไปถึงชั้นเรียนละเนี่ย
ธันวานาย เอ๊ะนี่เดินมาทางนี้อย่าบอกนะว่า สงสัยจะบังเอิญว่าได้อยู่ห้องเดียวกันนะสิ เอ่อ ดูแล้วคงจะบังเอิญมากไปหน่อยไหม
นี่นภา เจ้าพวกเนี้ยมันดันดวงดีสอบติด แต่ว่านะ ดวงน่าจะไม่ดีเรื่องอื่นซะแล้ว มันไม่ใช่ที่ของเธอเลยนะจ๊ะ แล้วรู้เอาไว้ซะด้วยว่าฉันกับนภาคือสองอันดับแรกของลูกผู้อุปถัมภ์โรงเรียน นายน่ะ ชื่ออะไร ถ้ามาเป็นเพื่อนกับควีนของที่นี่อย่างฉันละก็ นายจะไม่โดนใครรังแกทั้งนั้น
ขอบใจสำหรับน้ำใจนะครับ แต่ผมคิดว่าผมเลือกเพื่อนได้เอง
หน่อย ดูสินะพา จองของขนาดเนี้ย ดูท่าว่าจะดวงไม่ดีในโรงเรียนนี้ซะแล้ว น่าสนุกนี่ จากที่เหยื่อของเราเป็นยายลิสาก็คงจะเปลี่ยนด้อมมาเป็นสองคนนี้แล้วล่ะ
นภา น้ำใส พอเถอะ เดี๋ยวอาจารย์ก็เข้าคลาสแล้ว อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นการยำรวมกันจากพล็อตของสี่คนเลยนะคะ ดังนั้นมันอาจจะออกมาเป็นแบบลูกผสมนิดนึง สามารถช่วยกันเปิดการมองเห็นของช่องนี้ได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ให้คลิปขึ้นฟีดมากขึ้นค่ะ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ ถ้าดูเรื่องนี้แล้วชอบ ไม่อยากพลาด อี พี ถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เพียงรอวันที่จะพบเจอเธอ และเมื่อได้เห็นเธอเข้ามา